มายืนยิ้มอะไรตรงนี้ครับพี่
ไปครับ ไปครับวันนี้
ทำไมเนี่ยมาวันนี้มาแนะนำรถอะไรหรือเปล่าฮะ
มีแน่นอนครับอ่ะก็ สวัสดีครับผมมาพบกับฟุก KR Smart Car ครับวันนี้นะ
สวัสดีครับ
คุณลูกค้าทุกท่านจะได้พบกับกระบะ ผ่อนแค่ 5-6,000 บาท ต่อเดือนแล้วก็ตลอดอายุสัญญาออกรถก็ไม่ต้องใช้เงินเลยนะ
อ่า ครับ
ผ่อนเพียง 5-6,000 บาทต่อเดือนตลอดอายุสัญญาเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เป็นกระบะที่เครื่องดี
อุ้ย
เกียร์ดี นะครับเป็นแบบว่าเรียกว่าอะไรนะเป็นเครื่องเกียร์ที่อึดถึกทนแข็งแรงแล้วก็เป็นรถที่ว่าแชสซีแบบผลิตมาแข็งๆเลย
อ่า อ่า
จะเอาไปบรรทุกก็ได้หรือจะเอาไปวิ่งใช้งานก็ดี
ครับผม
นะครับมาวันนี้ มาพบกับนี่ครับผม นิสสันนาวาร่า NP 300นะครับผมนิสสันนาวาร่า NP 300วันนี้เราจะมา จัดโปรให้นะครับทั้ง3คัน วันนี้จะมาจัดโปรรถบอล
<laughs>
<laughs> เป็นรถสีบอลนะครับผมก็คือเป็นสีบอลเงินนี่แหละนะครับเดี๋ยวจะมาจัดให้ทั้ง3คัน
อ๋อ ครับผม อ่า
นะครับจะมาจัดให้ทั้ง3คันอ่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คันไหนก่อนดี
พี่ฟุกอยากให้คันไหนก่อนดี เริ่มจากซ้ายไหม
จากซ้ายตากล้อง
ซ้ายผมนะ โอเคครับ
คัน นี้อ่ะเริ่มที่คันนี้ก่อนเลยครับ คันนี้เป็น NP 300 ปี 2017 นะ
ครับผม
เป็นปี 2017 ครับก็ได้เป็นเครื่องยนต์ 2005 ตัว S
อ่า
ตัว S กับตัว E ต่างกันยังไงต่างกันที่กระจังหน้าครับ กระจังหน้าตัวนู้นมันจะเป็นตัว E
อ่า
นะครับกระจังหน้ามันจะเป็นโครเมียมแต่ถ้าตัว S อะกระจังหน้ามันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ
อ๋อ
หรือสีเดียวกับกันชนอะ
ครับผม
จะเป็นสีธรรมดาอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับผมเลขไมล์ 79,000 โลเกียร์ธรรมดา 6 สปีด
โอ้
พอมาพูดถึงเรื่องเกียร์มีหลายๆค่ายนะ หลายๆค่ายหลายๆแบรนด์ที่เอารถไปแต่งกัน
อ่า
ไปจูนเพิ่มไปเพิ่มแรงม้าอะไรพวกนี้ เกียร์ระเบิด เกียร์แตกมั่งอะไรมั่งแล้วก็อยากได้ที่ว่า ไหลรอบท้ายๆ
ครับ
ที่ต้องการ6เกียร์ส่วนมากก็จะเอาเกียร์นาวาร่าไปแปลงไฟกัน
อืม
เพราะว่าเกียร์นาวาร่ามันหาง่าย
จริง
หลังๆมาเพิ่งจะมีพวกเกียร์ New Shape
ครับผม
อะไรพวกนั้นก็คืออีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเกียร์ New Shape มันหายาก
อ่า
นะครับแต่ว่าเกียร์นาวาร่ามันหาง่ายกว่าแล้วก็มันเป็นเกียร์ที่ทน
อ่า ครับ
แตกยากกว่าเขาก็เลยไปหาแบบนี้ไปยกใส่กัน
อ่าจริงนะครับสมัยก่อนนะครับที่เห็นเกียร์ว่าทำไมมันถึงเพเยอไปข้างหน้าอะไรเงี้ย
ใช่
คือเกียร์ของนาวาร่าป่ะครับ
ใช่มันจะเป็นเกียร์นาวาร่านะครับผมเพราะว่าบางทีแป้นมันอาจจะไม่ตรงหรือว่าแปลงหัวหมูแล้วอะไรแล้วอันนั้นก็อ่ะก็ข้ามไป
อ่า ใช่ จริง
นะครับผมก็เป็นรถที่เครื่องยนต์ทนนะครับผมแล้วก็พอมันเป็น NP 300อ่ะในรุ่นก่อนหน้านี้เราไม่แน่ใจนะว่าอัตราเร่งเป็นอย่างไรแต่ส่วนตัวที่เคยสัมภาษณ์ก็ดีพอยิ่งมานวัตกรรมรุ่นใหม่ครับผลิตมาเป็น NP 300เนี่ย เกียร์4นะล้อยังร้องอยู่เลยแล้วนะเอ๊ะเนี่ย ถ้าแบบกระชากกระชากหน่อยเกียร์5ก็ดัง อย่างเงี้ย
<laughs>
ล้อมันร้องจริงนะเนี่ยเส้นด้านหน้า
ครับผม
KR เนี่ยเพราะเราเคยลองไป test กันดูช่วงนั้น NP 300เข้ามาใหม่ๆเลยย้อนกลับไปเมื่อช่วง 4-5 ปีที่แล้วอะ
ครับผม
โหแบบเท่เลย ครับอ่ะมาดูนี้กันคันนี้นะเรามาเปิดราคากันอยู่ที่
โอเค
279,000 บาทแต่เราลดให้เลยครับเหลือเพียง
อืม
259,000 บาท
โอ้โห
แล้วก็ราคาเนี้ย ต้องการอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจัดให้อีกนะ
ครับผม
ติดต่อนอกรอบเข้ามาได้เลยครับอ่ะแล้วก็คันนี้สิ่งที่จะได้รับต่อไปครับล้อแม็กแฟชั่นจะเป็นล้อแม็กขอบ 17รูล้อแม็กอ่ะมันจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะถ้าเราใช้แม็กแฟชั่นอ่ะ
อ๋อ ครับ
นาวาร่าไม่สามารถที่จะไปช่วยเหลือใครได้ แล้วใครก็ไม่สามารถที่จะมาช่วยเหลือนาวาร่าได้เพราะรูล้อแม็กอ่ะรูน็อตอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆพวกรูร้อยอะไรพวกเนี้ย
อ้าว
มันจะรูน็อตมันจะติดติดกันมันจะที่
อ๋อก็ หกรูเหมือนกันนี่
6รูแต่ว่ามันเป็น6รูแบบ ที่อย่างเงี้ย คือเบ้ามันไม่ตรง
อ๋อ ครับ
ประมาณนี้หรือไม่ก็เราก็ต้องไปแปลงดุมอะไรเงี้ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเราไม่มีล้อยางอะไรของตัวเองติดรถมา
ครับ
คนอื่นครับรุ่นอื่นมาที่ล้อ6รูเหมือนกันเขาจะแวะช่วยเขาก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันเพราะว่าบ้าตรงนี้มันไม่ตรงนะครับรูน็อตไม่ตรง
ใช่ ไม่เอาพวกนะครับ
ไม่เอาใครเลย
<laughs>
อันนี้ก็คือ อีกข้อหนึ่งนะครับแต่ว่าข้อดีเขาก็เยอะ
อืม
ข้อด้อยก็คือเรื่องรูน็อตล้ออย่างเดียว
ใช่
นะครับแต่ว่าหลายๆท่านที่เขาใช้นาวาร่าเขาก็มีของเขาอยู่แล้วแหละ
อ่า
ก็เขาก็ไม่ต้องพึ่งใครเหมือนกันแต่ทางนี้ทั้งนั้นครับ
<laughs>
KRsmartCar มีประกันช่วยเหลือฉุกเฉินแถมให้ จะไปล้อรั่วยางระเบิดนะ ก็เรียกประกันมาเปลี่ยนให้เลย
นี่
เป็นไงครับนี่ข้อดีเป็นไง
เอ้ย เข้าแบบคมๆ เดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นแล้วกัน
อ่ะโอเคได้ครับเดี๋ยวเราไปดูภายในพร้อมๆกันได้เลยนะครับ
โอเค
มาดูภายในก่อน ก็
แหมภายใน
เมื่อกี้นี้เราข้ามขั้นตอนแผ่นเพจมันอยู่ด้านนี้นะ
สวยอะ อ้าว
เดี๋ยวไปดูคันหนึ่งกันได้ไม่เป็นไรเหมือนกันนะครับเพราะว่ารถสีเดียวกันอะไรเหมือนกันนะครับกุญแจครับจะเป็นดอกธรรมดาแบบนี้มา2ดอก
โอเค อ่า
ใช้งานได้ทุกดอกนะ
ครับ
แล้วก็อันนี้มีไปทำมาเพิ่มไปทำเป็นดอกรีโมทมา
เขาไปติด อ๋อติดเองนะเขาไปติดมาเอง
ใช่ ขออนุญาตสตาร์ทบนรถนะครับ
ได้ครับ
เราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยมาก่อน
เดี๋ยวนะผมขอ เปิดประตูแคปสักหน่อย อ่า
โอเคเจอมันชนอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวข้ามมาดูก็ได้นะครับ
โอเค เดี๋ยว
อาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะเรื่องการดูอ่ะ แต่ว่าก็จะพยายามให้ได้มากที่สุด เลขไมล์มันอาจจะวืบวับหน่อยนะอ่ะชัดละเลขไมล์ที่
ชัดไหม
79,000 โลนะครับ 79,000 โลแต่ว่ารถเนี่ยมันได้ปี 2017 นะครับก็ถือว่าสวย
ครับ
สวยในรุ่นแหละ
เออ
นะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับภายในก็คือจะเป็นเบาะ ผ้ากำมะหยี่
นี่
เหมือนผ้าคันทาร่านะ
อาคาทาร่า เหมือนที่เราไลฟ์สดเมื่อวานอะ
เหมือนผ้าคันทาร่าเลยนะครับนี่
ว่าแต่พูดถึงภายในข่าวเงี้ยปกติรถมันต้องเลอะกว่านี้นะ
ใช่ตอนนี้ก็ถือว่าสะอาดนะครับบางทีเนี่ยแล้วก็เรื่องเบาะผ้ากำมะหยี่บางทีเรามองมันเปื้อนนะเนี่ยบางทีเนี่ยมาฝั่งหนึ่งมันเป็นสีหนึ่ง
สะอาดอยู่แล้วครับ อ่า เออ
ถ้ารู้กลับไปมันก็เป็นอีกสีหนึ่ง
อ่า
นะครับเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เปื้อนอะไร
อุ้ย จริง
นะครับมันเป็น
สวยนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะจุดเด่น
ครับ
ของผ้าแบบเนี้ยนะครับแล้วก็คันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือปกติแล้วเดิมทีมันไม่มีกล้องถอยมา
อ่า
แต่ว่าเจ้าของเดิมเขาไปติดตั้งมา ติดตั้งกล้องที่ตรงรุ่น
อ๋อ ครับ
นะครับกล้องถอยที่ตรงรุ่นแล้วก็เชื่อมเข้ากับ
จอ
จอเครื่องเล่นเดิมได้เลยเพราะว่าเขาก็ให้มาเป็นจอแบบนี้มาอยู่แล้ว
อ่า
นะครับหรือว่าถ้าเราจะไปเปลี่ยนจอ Android หรืออะไรนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับคันนี้ก็ ฝ้าเพดานนั้นบนครับก็มีตำหนิรอยเจิมตรงนี้บางๆมานิดเดียวนะนิดเดียวจริงๆแต่เดี๋ยววันรับรถเนี่ยเราจะสปาเพิ่มให้มันอาจจะจางไปมากกว่านี้
อ่า ครับผม
นะครับอ่ะประมาณนี้ นี่ มีใบ cert ตรวจสภาพจากญี่ปุ่นนะครับ
นี
น่ี่
สามารถสแกนได้นะครับ
ใช่ครับ โอเค ประมาณนี้
ครับ
นะครับแล้วก็มีช่องชาร์จไฟอะไรแล้วก็ นาวาราเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นรุ่นแรกๆเลยที่เป็นกระบะแคปแล้วให้แอร์ด้านหลังมา
อ๋อ
แต่
แต่อะไรฮะ
รุ่นอื่นๆก็จะเริ่มผลิต
ตาม
ตามมาอันนี้ถ้าจำไม่ผิดจริงๆนะ
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ แล้วก็ เย็นด้วยนะ
เย็นเย็นจริง
เย็นด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือก็มีหลายๆค่าย ที่ว่าใช้รถแบบปีลึกๆหน่อย ไปยกคอนโซลแล้วก็มาเจาะช่องแอร์กันก็มีนะแบบเดินท่ออะไรโอ้ก็วุ่นวายอยู่พักหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นนาวาร่าเนี่ยเขาให้ระบบแอร์
เออ มาเลย
มาตั้งแต่แรกเลยนะครับเราก็ไม่ต้องวุ่นวายเนี่ยข้อดี
แล้วเขาควบคุมผ่านตรงนี้เท่านั้นนะ
ใช่เนี่ยควบคุมผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ย
ใช่
จูนที่เดียวกันปรับที่เดียวกันทั้งหมดเย็นเท่ากัน
อ่า
นะครับ
สมัยก่อนก็ถือว่าว้าวนะครับ
ใช่ครับถ้าเราย้อนกลับไปอ่ะมันเป็นรถที่ให้ออปชั่นมารุ่นแรกๆเลยนะที่แบบปล่อยไม่กักเลยอ่ะนะครับ
ใช่
ยิ่งถ้าเป็นพวกตัว Sportech ของเขานะ
อ่า
ถ้าเป็นแบรนด์หลักก็จะเป็นพวกTRD หรือเป็น X Series อะไรพวกนี้อันนั้นออปชั่นเขายังไม่ปล่อยนะแต่พอแบบเป็นรุ่นพิเศษพวก
เออ
Sportech อะไรพวกนี้พวก Black Edition อ่ะ
ครับ
โอ้นะแบบออปชั่นนี่คือปล่อยแบบไม่มีกักเลย
อ่า
นะครับโอเคอ่ะเดี๋ยววนดูรอบๆคันสักนิดนึง
ได้ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปคันถัดไปเดี๋ยว จะยืดเยื้อ
ใช่ <laughs> ปึ๊บ
ด้านหลังก็มีแม็กไลเนอร์ให้นะครับของแท้นิสสัน ก็เดี๋ยวเหลือไว้ไปขัดเคลือบแล้วก็ลงน้ำยาให้นะครับ ด้านทรงด้านท้ายครับผมสวยงามนะท่อเทอร์เดิมทั้งหมดเลยนะครับช่วงนี้ก็จะเน้นขายเป็นรถเดิมๆนะครับ
นี่ครับกล้อง อันนี้คือรูเดิมเลยนะ
ใช่ครับติดตั้งที่ช่องรูเดิมเลยสำหรับรุ่นท็อปที่ว่าเขาให้กล้องมา
ครับผม
ก็จะ ประมาณนี้นะครับส่วนมากก็จะมีถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพวก
อ่า
E บางรุ่น
ครับ
หรือเป็น EL อย่างเงี้ยที่ว่าได้กล้องมา
อืม
E บางหรือว่า E ที่มันไม่มีมาแต่เขาไปติดเพิ่ม
ครับ
อันนั้นก็มีนะครับ
โอเคไปเดี๋ยวไปดูคันที่สองกันดีกว่า
โอเค ต่อคันที่2คันนี้ครับ
สวัสดีครับ
คันนี้เป็นรถปี 2019 ปีใหม่ขึ้นมาแล้ว
อ่า
ได้เป็นตัว E นะ
ครับ
ตัวท็อปกว่าก็ คันนี้นะครับผม ถ้าไม่ติดเรื่องเลขไมล์อ่ะคุณลูกค้าจะได้ตัวท็อปแต่ว่าได้ในราคาที่ถูกกว่า
อ่า
นะครับก็เปรียบเทียบราคาให้เห็นชัดกันเลยนะ
อ่า
ตัวนี้เป็นตัวธรรมดา ปี 2019 นะครับ ตัวท็อปน้อยกว่าตัวนี้ตัวท็อปเยอะกว่า ปีเท่ากันผมขายราคาเท่ากันถามว่าทำไมราคาถึงขายเท่ากัน ก็คันนี้เลขไมล์มันอยู่ประมาณ 200,000 คันนี้
ครับผม
เลขไมล์มันอยู่ประมาณแสนกว่าๆนะครับเลขไมล์มันมีส่วนต่างอยู่เราก็เลยขายให้เท่ากัน
อ่า ครับผม
ปกติแล้วคันนี้มันก็จะต้องแพงกว่า 2-3 หมื่นเพราะว่ารถมันท็อปกว่า
อ๋
ประมาณนี้นะครับเราก็มารีวิวที่คันนี้ก่อน
อ
คันนี้ครับจาก 309,000 บาทครับผมราคาพิเศษวันนี้ครับเหลือเพียง 289,000 บาท
โอ้โห
289,000 บาทเนี่ยเดี๋ยวมีนอกรอบอีกนะ
อ่า
โทรเข้ามาได้นะครับก็เดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ให้ดูเลยคันนี้ว่า
ครับ
รถ 200,000 โลแล้วเครื่องมันเจ็บช้ำอะไรมาหรือเปล่านะครับ
อ่า ถ้าอยากเอารถมา turn นี่ turn ได้ไหมครับพี่ฟุก
turn ได้ครับ
อ่า
อยาก turn รถก็ turn ได้เอารุ่นแรงมา turn ก็ turn ได้เลยนะครับผม
ได้ครับ โอ้โหเฮ้ย นี่ห้องเครื่องใหม่กิฟเลยนะ
เนี่ย
รถปี19นะครับ
รถ 200,000 โลอะแต่ว่าสภาพมันยังเลี่ยมอยู่เลยนะ
เออ ใช่
นี่ก็คือเขาเข้าศูนย์มาถึงเช็คระยะมาถึงนะครับถึงบางทีไม่ได้เข้าศูนย์แต่ว่าเข้าแบบศูนย์บริการข้างนอกเงี้ย ถ้าเข้ามาถึงอ่ะก็สวยแหละนะครับผม
ไม่โทรมนะ
ใช่นี่เครื่องยนต์เดิมๆครับน็อตแก้มน็อตฝาเดิมๆครับ
ใช่
ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนครับผม
โอเค
ประมาณนี้นะครับ โอ้
โอ้ยให้ดีครับ
ลืม พอดีเรารีวิวหลายแบรนด์นะครับโยกขึ้นโยกลงไม่เหมือนกันทีสับสนอ่ะคันนี้ครับก็
<laughs>
มาแวะดูที่ล้อแม็กนะครับผมเดี๋ยวเราวนมาข้างนี้ก็ได้เดี๋ยวให้ลูกค้าดูแผ่นเพจด้วย
อ่าน โอเค
นะครับ ล้อแม็กครับจะได้เป็นล้อแม็กขอบ16 นะแล้วก็ส่วนยางเราเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับผมยางใหม่ปี24
อ่า
4เส้น
ครับผม
นะครับดูแลให้แล้วเรียบร้อยสีสันโดยรวมก็โอเคนะครับปรับสภาพผิวให้แล้วเรียบร้อยนะครับกุญแจธรรมดาเอ้ย
<laughs> กุญแจรีโมท
กุญแจรีโมท โอ้ จบเลย กุญแจรีโมท1ดอกนะครับแหมพลาดนะช่วงนี้พลาดบ่อยอ่ะเดี๋ยวให้เปิดประตูให้ดู
<laughs>
ซอกแผ่นเพจกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้ ให้ น้องโอมวนไว้ฝั่งนู้นนะครับนี่ซอกแผ่นเพจ
อืม
เพจเดิมนะรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ
แป๊บนึงนะครับ
เห็นเปล่าเอ่ย
อ่ะอย่างนี้พอเห็นอยู่
น่าจะมองยากนิดหนึ่งนะพอดีประตูเราเปิดกว้างเยอะไม่ได้
ครับผม
นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ
โอเคไปครับ
แล้วก็รุ่นนี้เป็นตัวเตี้ยธรรมดานะแต่ว่าใส่บันไดข้างให้แล้ว เป็นไงครับ
สเกิร์ตเหรอคล้ายๆสเกิร์ตอ่ะ
เหมือนสเกิร์ตแต่ว่าเป็นบันไดข้างนะครับเพราะว่า
<laughs>
ตัวเตี้ยกับตัวสูงอะความสูงไม่ต่างกันแล้วก็หลายๆท่านที่สงสัยว่าทำไมเอ้ย
ใช่
นาวาร่าตัวสูงแหนบมันอยู่ใต้เสื้อเพลา
อ่า
ครับถูกต้องเดิมจากศูนย์แต่ตัวเตี้ยตัวสูงแหนบอยู่ใต้เสื้อเพลาหมดเลย นะครับ
โอเคเดี๋ยวไปเจอข้างใน
อ่ะได้เลยครับผม
ฮึบ
นี่เบาะผ้ากำมะหยี่
อ่า
นะครับผ้าคันทล่า
เหมือนกันทุกคันเลยนะ
<laughs> ใช่ครับเหมือนกันหมด
เขาแบบ คอนเซปต์ของเขา
ใช่ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับช่วงนี้พอดีเรื่องเอกสารมันออกสื่อไม่ค่อยได้นะครับผมต้องขออภัยด้วย
อ่ะคราวนี้ผมขึ้นข้างหลังคุณพี่ได้ละ
นะครับ โอเค
อึบ โอเคเลย
ถ้าสมมติว่าท่านใดที่เดินทางมาดูรถนะ เดินทางมาดูรถตัวจริงอะไรเงี้ยต้องการเอาเลขหรือไม่ก็ทักมานอกรอบก็ได้
ครับ
ต้องการดูเอกสารต้องการเอาเลขตัวถังอะไรไปเช็คเงี้ย ขอมาได้เลยนะ
อ่า
เดี๋ยวเราให้ทีมงานแอดมินส่งให้นะครับหรือว่าจะดูรูปรายละเอียดดูเอกสารดูสำเนาเล่มเงี้ยดูได้หมดเลยแต่พอดีช่วงเนี้ยเรื่องของการออกสื่อนะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับให้ดูผ่านสื่อไม่ได้นะครับเพราะว่ามีเรื่องกฎหมาย
ครับ
PDPA มีเรื่องของนู่นนี่นั่นเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะนะครับเราก็ต้องขออภัยล่วงหน้ามาก่อนเลยนะครับผม
อ่า
อ่ะคันนี้ครับเลขไมล์อยู่ 200,000 เดี๋ยวลองเร่งเครื่องให้ฟัง
อ๋อ
นี่น้ำมันจะหมด เลขไมล์อยู่200,000นิดๆนะครับผมถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับนี่เครื่องเล่น
ครับผม อ่า
FM วิทยุ CD MP3
ใจเย็นนะ
ในสิ่งที่ใครหลายคน
อ่ะ โอเคพอครับ
โอเคพอครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ครับผม แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB AUX นะครับ
<laughs> ครับผม
เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ช่องชาร์จไฟมีช่องนี้แล้วก็ช่องบน นะครับ
โอเค
ถุงลมนิรภัยคู่หน้าแจ้งชัดเจนนะครับนี่แอร์หลังเย็นไหมครับโอม
แอร์ นี่ เย็นนะ
สดชื่น
สดชื่นจริงอ่ะ อุ้ยพาหลังคาทำเป็นเล่น
มีตำหนิตรงนี้นั่นเอง
ไหนเอ่ย
เขาเจิมตรงนี้มา
อ๋อเอ้ยแต่จางนะ
นี่ ใช่เดี๋ยวสปาอีกรอบสองรอบเดี๋ยวมันน่าจะหาย
ครับผม
นะครับประมาณนี้โอเค ก็ มีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ไม่มีเนาะ
โอเคใช่
เพราะว่า option ก็คือในรุ่นเริ่มต้นอ่ะมันไม่ได้มีมาเยอะอยู่แล้วนะครับผมนะประมาณนี้ก็เดี๋ยววนไปดูด้านท้ายแล้วก็จะเดี๋ยวได้ไปคันถัดไปกัน
อืม ได้ครับ
นะครับ อ่ะก็ด้านท้ายครับลูกกระบะแม็กไลเนอร์ เดิมจากศูนย์นิสสันนะครับแต่ว่ามันยังไม่ได้ลงเคลือบน้ำยาเลยนะ
ใช่
ก็เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ ไฟท้ายสวยๆครับผม ตัว E นะครับนี่ ประมาณนี้
นี่เดี๋ยวรูดูรูกล้องถอยเขาให้มาแบบนี้จริงๆนะ
ใช่ครับ
ตำแหน่งเดียวกันเลยกับคันนู้น
ถูกต้องนะครับผมแล้วก็ ตัว S กับตัว E ต่างกันอย่างไรก็คือภายในเมื่อกี้นี้มันจะมีพวกงานโครเมียมเรื่องอะไรเพิ่มเข้ามานะครับนิดๆหน่อยๆก็อาจจะไม่ได้ดูแตกต่างกันเยอะนะครับประมาณนี้
ครับ ใช่
นะครับผมอ่ะโอเคแล้วก็มีพวกเรื่องกุญแจเงี้ยมันจะเป็นกุญแจธรรมดากุญแจรีโมทอะไรพวกเนี้ยนะครับ อ่ะฝากไว้ด้วยนะคันนี้ รถปี 19 เครื่อง 2005 ตัว E นะครับ NP 300 จาก
อืม
39,000 บาทนะเหลือเพียง
ครับ
289,000 บาท
โอเค
แล้วก็ราคาเนี้ย มีนอกรอบอีกนะถ้าลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับ
โอเค
แจ้งว่าดูเรามาเดี๋ยวให้เซลล์ดูแลให้
ครับผม มาที่คันต่อไปครับพี่ฟุก
อ่ะคันถัดมาครับเหมือนกันเลยปี 19 ครับแต่ว่าเป็นรุ่นเริ่มต้น
อ่า
นะครับก็จาก 39,000 บาทครับเหลือเพียง 289,000 บาทเท่ากัน
ครับผม
นี่ครับนี่กระจังหน้าธรรมดาแบบนี้นะครับผมไฟตาสวยๆนะ
อ่า
สีสันโดยรวมโอเคครับปรับสภาพผิวให้แล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยววนไปดูล้อแม็กกันเลย
ได้ฮะ
นะครับผม ล้อแม็กเนี่ย เป็นล้อแท้นะ
ครับ
ล้อแท้ของแบรนด์นิสสันเลยก็คือมันจะเป็นล้อของรุ่นพิเศษหรือรุ่นท็อปๆนี่แหละ
อ
นะครับเราไปเบิกมาใส่ให้
ืม
ได้ล้อแม็กขอบ18ยาง255 50นะครับยางใหม่4เส้นดูแลให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เรื่องของของเหลวช่วงล่างครับทุกจุดเราเช็คให้แล้วเรียบร้อย
โอเค
ประมาณนี้นะครับ
ไปดูภายในกันสักหน่อย
ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 VGS
ครับ
Turbo นะครับผม DDTI
แหมเราก็ดึงเปิดประตูไปเถอะ
นี่โห
ยังไม่ได้เปิดนี่
เนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยพวกเรื่องเกียร์มันจะเป็นธรรมดาอย่างเงี้ย
อ๋อ
นะครับ
ติ๊ดปิ๊ดปิ๊ด
เสียงมันนาฬิกาปลุกเลย
เออ
นะ นี่ เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูภายในกันขอในเอกสารลบก่อน
ใช่ เออ ขออนุญาตก้าว
นี่ครับก็เหลือแค่ คันเมื่อกี้เนี้ย รอตรวจสภาพอยู่นะครับเลขไมล์200,000ก็ตรวจสภาพได้นะอันนี้ครับเลขไมล์อยู่130,000นะครับผมถุงลมนิรภัยคู่หน้ามีเรียบร้อยนะครับแต่ว่าพวกงานโครเมียมอะไรเนี่ยมันจะยังไม่มีเข้ามา
ครับ เขาจะเป็นสีเทาแทนเนาะ
ใช่สีเทาๆดำๆแทน
เออ
นะครับผมแล้วก็พวกช่องเสียบ USB AUX อะไรพวกนี้มันก็ยังไม่มีมา
อ๋อ
ประมาณนี้นะครับผมถ่ายของเหลวเรียบร้อยครับเครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 แล้วก็มี ใบเซอร์ครับตรวจสภาพให้แล้วเรียบร้อย
อ่าฮะ
นี่ตรวจทุกคันนะครับผมตรวจให้ทุกคันนะครับ
ครับ นี่แอร์หลังที่เขาให้มาทุกคันเลยนะ
ใช่ครับมันก็แรงนะแอร์แรงนะแอร์ข้างหลังเนี่ย
แรงแรง แรงตามที่พี่ฟุกปรับข้างหน้าเลย
ใช่ครับแรงเท่ากันไหม เท่ากัน
เท่ากันเท่ากันอยู่
เท่ากันเลยนะครับเท่า ประมาณนี้นะครับ
เยี่ยมไปเลย
โอเคก็ให้ราคาเท่ากันครับความสวยความงามไม่ต่างกันต่างกันที่เลขไมล์นิดเดียว
อ่า
นะครับผมฝ้าเพดานโอเคครับเดี๋ยวเหลือสปาให้ใหม่อีกรอบนึงแล้วก็พยายามปูพื้นครับผมหน้าเสือแบบนี้เป็นของเรานะครับเราก็แถมให้ดูแลให้นะครับผม แล้วก็ อย่าลืมนะซื้อเงินสดนะครับทุกคัน มีเลี่ยมพร้อมโอนครับ
ครับผม
และมากกว่านั้นคือเราไม่บวกแวต 7% นะครับแวต 7% เรารับจบให้เรารับจบให้ตั้งแต่ตอนออกมาตรงนู้นตอนเราซื้อเข้านะครับแล้วก็ตอนที่เราจะขายให้ลูกค้าเรารับจบให้หมดเลย
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ซื้อเงินผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการเหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยววนมาดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะครับผม แล้วเดี๋ยวจะไล่สรุปให้ฟังกัน
ครับ
นะครับ นี่ด้านท้ายเหมือนเดิมครับ ลูกกระบะแม็กไลเนอร์เดิมศูนย์นิสสันนะครับด้านท้ายไฟสวยๆนะครับผมท่อเทอร์เดิมหมดเลยนะครับ อันนี้กรอบป้ายน่าจะไปบังช่องกล้อง
อ๋อ ใช่ใช่
<laughs> ไม่เป็นไรนะครับ
โอเคฮะ
โอเคปะเดี๋ยวสรุปกัน
ด้านหน้า
ด้านหน้านะครับผมว่าได้อะไรแบบไหนกันบ้างนะครับ ก็ราคาที่ผมแจ้งไปนะอย่าลืมนะครับเรามีโปรโมชั่นเพิ่มเติมจัดให้เพิ่มอีกต้องการส่วนลดเพิ่มเติมก็ลองแจ้งเข้ามาหรือจะไม่เอาส่วนลดจะให้เป็นการส่งรถจะให้เป็นการ นู่นนี่นั่น ลองแจ้งเข้ามาหรือจะมาเทิร์นรถอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับคันแรกเนี้ย จาก 300,000 กว่าบาทครับเหลือเพียง 289,000 บาทนะครับผมคันนี้ครับให้เท่ากันท็อปขึ้นมามากกว่า 289,000 บาทครับปี 2019 ส่วนคันริมนู้นครับปี 2017 รุ่นเริ่มต้นเหมือนกันครับ จาก 279,000 บาทครับเหลือเพียง 259,000 บาท นี่ครับผมก็ท่านใดที่สนใจเป็นคันไหนนะแคปเลขป้ายทะเบียนแล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยหรือคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ผ่อนเพียง 5-6,000 บาทตลอดอายุสัญญา นะครับ ออกรถก็คือไม่ต้องใช้เงินเลยนี่จัดจอได้เต็มนะครับอ่ะโอเคครับผมก็ท่านใดที่ ชื่นชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยว คลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรมาให้รับชมกันฝากติดตามไปด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ